อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอดี้ได้อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผม วันนี้มาจัดกันกับ carry นะผมเอ้ยเอ้ยจะ เอ้ยไอ้อีที่นี่เอ้ยเฮียเดินจนได้นะครับมาเลย ต้นเกมเรากดดันได้นะ มาเลยครับเคยหวั่นที่ไหนอะ มาเลยเฮ้ยโอ้โห ถ้าเมื่อกี้อีกกี้ปา skill ใส่เอลสูน่าจะเกือบแตกอยู่นะ ก็ จับกันกับ carry นะครับไม่ได้เล่นนานนะขอเล่นหน่อยนะครับช่วงนี้ป่าเล่นยากนะกูมาเล่น carry แม่งซะเลยเวน <laughs> หนีป่ามาจับ carry นะน้องๆจัดไปก็ช่วงนี้ แบรนด์ก็น่าจะโหดนะเพราะว่า patch เนี้ยต้นเกมตัวต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับแล้วเราชนเลนกับเอลสูนะตอนนี้ค่อนข้างจะกดเลนสบายนะครับเพราะว่า เอลสูมันแรงก็จริงนะเฮ้ย มาเด เอาเดอุ้ยยังไม่โดนเอลสูมันแรงก็จริงนะครับแต่มันแพ้ DPS แวนนะ อุ้ยเชี่ยแม่งก็แม่นอยู่นะมันแพ้ DPS แวนครับด้วยเรื่องของความเร็วในการโจมตีมันสู้แวนไม่ได้อยู่แล้วนะแวนมันทำ damage ต่อเนื่องได้เยอะกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ตอนนี้เขาก็มีทางด้านของ UA นะ เราก็ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรนะ เรามันสายตึงอยู่แล้วครับเรามันแวนสายบูน้องๆจัดไปครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาลองเล่นสาย Eclipsing Bow เฮ้ยเฮียแพนด้าไอ้สัส เอาแม่งดิ ไอ้เฮียตายดิ เฮ้ย flicker โยกมาเด้ ไอ้เฮียดีกับ flicker โยก หวานเจี๊ยบน้องๆจัดไปครับเป๊ะจัดนะตีมังกรต่อโห flicker โยกโคตรแอค ก็ตอนนี้เราจะเล่นสาย Eclipsing Bow นะครับผมสายธนูทองนะธนูใหม่นั่นเองนะครับน้องๆแต่มันก็คงเก่าละนะครับก็จะเป็น item ที่ช่วยให้เราเนี่ยตีไกลขึ้นนะครับระยะการโจมตีไกลขึ้นวิ่งไวขึ้นนะ จัดไปครับก็มาดูนะว่า สายที่ผมเคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยมันจะเล่นได้ไหมนะ ด้วยความที่แวนมันเป็นตัวละครที่ DPS ตีไวนะครับตีแรงนะแต่มันตีค่อนข้างใกล้นะครับมันจะทำให้เสียเปรียบเวลาเจอตัวล้วงเยอะๆนะถ้าเราออก Eclipsing Bow มาเนี่ย มันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกมากจนเกินไปนะครับโอเคก็ต่อไปก็ขึ้น Broken Spear นะครับผมจะยังไม่ขึ้น Talon นะ โอ้โหต้องรอทีมนะครับอันนี้เราอยู่หลังป้อมไปเลยนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องๆงานนี้พี่ไม่เร่งนะครับเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผม เราได้กดดันอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเขามาเยอะเราก็ไม่ไหวนะครับตัวละครเรามัน ก็กดได้อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยิ่งง่ายขนาดนั้นนะ แค่นั้นเอง จัดไปครับ เดี๋ยวผมต้องไปแท็กกลางนิดนึงนะเมตตายเอาไอ้เหี้ยติดกำแพง เหี้ย กูหนีป่ามาก็ยังเล่น carry เดินติดกำแพงอีกเหี้ย <laughs> เฮ้ยเคลียร์คลิปก่อนนะครับทุกคนอ้าวเฮ้ยเฮียด้า กระเป๋าไปดิ เฮ้ยได้สวย มาเด็กกูยิงฟรีเฮ้ยได้เนี่ย โอ้ยถ้าทีมมาซ้อนสวย เฮ้ย กูขออีกทีได้ปะเฮียแตกซะมาเด็ ทีมมาเติมช้านิดนึงนะ นี่ถ้ารันดอร์ไม่ตีแดงกับไอหยานวิ่งมาเลยนี่น่าจะไหวเลยนะครับเก็บหมดน้ำเงี้ยเกือบตายหมดทุกตัวนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามันตึงจัดตึงจ่ายอยู่แล้วน้องๆก็จัดไปครับผมก็ชิ้นแรกผมจะยังไม่ขึ้นทารอนนะครับหลายๆคนอาจจะขึ้นทารอนก่อนนะแต่ส่วนตัวผมไม่นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าแวนมันเป็นตัวที่ตีไวอยู่แล้วนะครับเราเอา damage มากดดันดีกว่านะ จัดไปครับ เรื่องทารอนเนี่ยเดี๋ยวเราช่วงท้ายเกมก็ได้นะเอ้า ไอ้ที่นี่ห้าวเอ้ากูมี flick นะเอ้า ตายเลยเหรอไอ้ที่นี่มันก็ใจแข็งเลยนะไม่ ulti หนีด้วย เอาเรื่องนะครับน้อง ได้ป้อมมันที่เรียบร้อยนะครับ จัดไป ไอ้แวนตัวนี้มันตึงจริงว่ะ โอเคไอ้แก๊กดักเว้ยรอดึงให้ผมนะ กูไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูไปตีป้อมจะให้กูตีป้อมได้โอเคได้เดี๋ยวกูตีให้นะมึงกันกูไว้ได้แล้วกัน มีฟิกอยู่นะครับไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาละยูเว่ ไม่เห็นแมนด้านี่ไงไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูตายฟรีเลยไอ้เหี้ยแก๊ก แม่งหลอกกูไอ้เหี้ยนี่แม่งวางงานนะครับโอเคแล้วกูแตกนะ แวนโดนหลังดิโดนประตูหลังไอ้น้อง เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนใจร้อนโดนปิดนั่นน่ะโอ้โหชิบหายละ ตอนนี้ตัวลวงเยอะด้วยไอ้เหี้ยมาดิ รอนะเราเล่นไม่ต้องรีบเล่นนะครับตอนนี้ตัวลวงเยอะนะเราเล่นต้องค่อนข้างใจเย็นมาเลยแตกหนึ่งสวยถอยเลยนะ ฝั่งเขาตัวล้วงเยอะนะครับเวเลสก็ล้วงผมได้นะเอาจริงๆ เวเลสนะครับยีน่านะ แล้วก็ป่ามันอีกตัวหนึ่งคือแบบ ถ้าเล่น เอ้ย เดี๋ยวค่อยพูด เอาดิ นี่ครับอีคิซิงโบดู ตีไกลปะ มาดิ มึงฟิกหนีกูฟิกตามไงเฮีย ตีไกลนะครับมันทำให้ตีไกลขึ้นนะ และยิ่งเป็นแหวนด้วยต้นเกมนะครับไม่ต้องเข้าไปแลกนะตีอยู่ไกลๆแม่งโคตรโกงนะครับ ยิงแรงยิงไกลอ่ะแม่งโกงจัดเลยนะครับ ผมก็เลยชอบเล่นมากนะสำหรับสายนี้นะครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมเราจะออกขาย Eclipsing Bow ทิ้งก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมอาจจะไม่ขายนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแบบชัวร์ๆไปเลยนะเล่นแบบยาวๆนะเพราะเราจะเล่นสายนี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่ามันจะเล่นได้ไหมใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ จัดไปตี dark ต่อเลยนะ เอาเรื่องนะครับน้องๆ ไอ้เคแม่งมาละตอนนี้ตัวล้วงเขาเยอะนะครับเราต้องเล่นต้องดูจังหวะดีๆนะ บางทียีนงเยน่ามันไหลได้นะครับมันปา skill หนึ่งเอ้ย skill สอง skill หนึ่งโดนตัวอื่นมันก็พุ่งมาใส่เราได้นะครับเวเลสมันเก็บ stack รอโดดใส่เราก็ได้เหมือนกันนะเราก็ค่อนข้างที่จะต้อง เล่นให้ safe นิดนึงนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ส่วนตัวผมก็ห้าวอยู่แล้ว <laughs> กูก็ไม่ได้ safe ขนาดนั้นนะครับแต่ก็แค่บอกเพื่อนๆให้ safe ก็แค่นั้นเองนะครับผมจัดไป เพราะพี่ไม่เคยหวั่นนะครับมันอยู่ที่เชิงเนี่ยนะเอาจริงๆอ่ะเวลาเราเล่นแบบถ้าเราจะกล้าเล่นหรือไม่กล้าเล่นอ่ะมันก็อยู่ที่ความมั่นใจนะครับ แต่บางทีเรามั่นใจไปเราก็ตายอยู่ดีนะครับผมเราก็รู้ทั้งรู้แหละว่าเราจะตายนะแต่เผื่อเรามีช็อตเท่ไง เราเป็นยูทูบเบอร์ไอ้น้อง นะมันก็ต้องมีแบบช็อตปาฏิหาริย์ตึงๆแอกๆบ้างล่ะนะครับ <laughs> มันต้องกล้าเล่นไงมันจะได้มีช็อตเฟี้ยวๆไปลง YouTube เฮีย คิดได้ไงครับน้องจัดไป เฮ้ย เวได้นะครับน้องชาย พี่มาละโอ้โหไอสัตว์แล้วแม่งก็เลือกโดดถูกทางเลยนะเอ้า โอ้โหตาย <laughs> โดดถูกทางเลยเจอแก๊กเม็ดม่วงกู แก๊กเม็ดมะม่วงกูดึงอย่างตึงนะครับผม อันนี้แก๊กเม็ดม่วงกับรันดอร์เม็ดม่วงนะครับผมทีมผม แต่ก็ไม่รู้ว่า จะตึงจริงตึงจ่าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าแวนจะได้แบกหรือเปล่าครับตอนนี้ก็มาดูนะครับว่าท้ายเกมแล้วเนี่ยใครจะ MVP นะครับผม แต่ยังไงก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วปะ ก็มันตึงเกินแหละครับน้องๆ อันนี้เราก็เล่นติด late ไม่ได้นะติด late ผมก็ตีถ้าเกิดฝั่งนู้น full tank อะไรเงี้ยเราก็เล่นยากนะครับเพราะว่าแวนมันไม่ได้ตีพวกตัวหนาๆเข้าง่ายๆขนาดนั้นนะครับ จัดไป ตีไปซอยซอย ซอยโอเคแก๊กได้ไปแล้วนะ แจ๋วโอเคแก๊กปล่อยล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขึ้น ขวานฟาร์มก่อนนะเอ้ยไม่ขวานฟาร์มพี่อะไรขวานโซโลนะครับ ไฮเอ็ดเอ็ดนะครับผมหนีได้แล้วครับ เฮียวกะเอ็ดป่าวะที่ช่างแม่งเฮียนานนะ เฮ้ย ยังก่อนเนี่ยโอ้โหดูดิ นี่รันดอร์นะเห็นปะเนี่ยถ้าผมก็จะอารมณ์เดียวกับรันดอร์เนี่ยแหละจะโดนตัว ล้วงตัวโป๊กเนี่ยจะโดนหนักๆนะครับเฮ้ยที่นี่มันไหวนะเนี่ยเอ้าไอ้ด้ามาดิ ก็แล้วไงอะอุ้ย โอ้โหตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอเป็นไงล่ะโคตรตึงนะครับว่ากับบ้านโชว์อะไรทีมผมแม่งปากดีจัดไว้เฮีย เอาเรื่องนะ โหยทีมกูนัวอีกแล้ว ยังไงอ่ะโอ้โหเฮียแก๊กดูในพุ่มนะครับเอาเรื่อง แอบดูในพุ่มไอ้น้องรันดอแตกนะครับเฮียแล้วไง เฮ้ยไหวกันหรือเปล่า มาเด เอ้ย ตายซะ อันนี้ผมยังไม่กดไอ้นี่อีคิซิงโบโมซัวนะทุกคนเราต้องกดจังหวะที่แบบเราได้ตีฟรีจริงๆนะครับ ถ้าเราไปกดทุกจังหวะเลยมันก็กดได้แหละจริงๆอ่ะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรากดจังหวะที่เราได้ตีฟรีจริงๆเราจะได้ตีโดนแบบตัวนี้ตายตัวนี้ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นเราตีตัวเดียวมันไม่ค่อยคุ้มนะ เวลาไฟด้วยนะเฮ้ย เอาเหี้ยผิดด้านเอาดิอิชิด้าเข้าหลัง ก็มาดิ กูหวั่นที่ไหนเอาดิต่อเลย เอาไอ้เหี้ย เย้ยลืมดูเลือด <laughs> ลืมดูเลือดตัวเอง <laughs> ตึงเกินแหมกูก็ไหลซะสุดป้อมนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่โดนซูมเอลสูนะเอลสูตายผมบอกให้แต่ผมไม่ลืมดูเลือดตัวเองจริงเฮีย กูก็ซอยยับเลยนะครับผม <laughs> โดนเอลสูสวนมาเม็ดเดียวเท่านั้นไอ้เฮียกูหาย ใจเย็นๆนะครับอันนี้ขึ้นมาตีข้างหลังนะทุกคนนะ อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยถ้าเราไปตีข้างล่างเราโดนปิดแล้วนะผมก็เลยต้องขึ้นมาตีข้างบนตลอดนะครับมาเลย เฮ้ยโอ้ยตีฟรีจัดนะครับตอนนี้เอ้ย เอ้ยเฮียโอ้โห เกินไปเฮียเกือบแตกโอ้โหมึงลำกูขนาดนี้เลยเหรอวะ ลำกูไม่ได้เล่นนะครับน้อง เฮียแล้วฟิกเกอร์โยกไอ้แค่เอาเด ไอสัตว์ flicker โยกไอ้เหี้ยช็อตปาฏิหาริย์จัดนะ กูกลับบ้านก่อนละเพื่อนโอเคเดี๋ยวตีตัวเล็กก่อนนะหิวเฮ้ยเหี้ย flicker โยกโคตรสวยนะช็อตเมื่อกี้มันทำได้ด้วยเหรอวะ ปกติมันจะต้องโดนขอบ skill นะ ตอนนี้แบบมีช็อตดิจิตอล2ช็อตแล้วนะผมโคตรเอาเรื่องนะ บอกแล้วไอ้น้องถ้าเรามันกล้าเล่นสักอย่างอะเมื่อกี้ผม โอ้โหเฮ้ย โอ้โหดึงอีกแล้วไอ้แก๊กแล้วแม่งเลือกดึงถูกเนี่ยไอ้เหี้ยก็โดนละ โอ้โหเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะดู ดูแล้วมันดูโอ้โหไอ้เหี้ย เพื่อนล้างแค้นให้กูด้วย ทุบแม่งสวย เห็นปะตัวล้วงเขาเยอะนะครับ เราต้องกันเราต้องดู3ตัวมันไม่ไหวจริงๆว่ะ เฮ้ยเฮียทีมเอาเลยฟิกตาม ไปไหนไรด้าตายซะมึง เอาเรื่องจัดนะครับน้องชาย โอ้ยเฮียไม่ไหวนะแก๊กอย่าเลยเฮียกูจะตาย กูเคยโดนช็อตนี้มาแล้ว มันไหลแก๊กมาหาผมแน่นอนครับเวเลสมันเก็บ stack กับแก๊กแล้วมันโดดใส่ผมอยู่แล้วนะ แก๊กเพื่อนมันเล่นในป้อมนี่ อันนี้ผมเล่นยากนะ โอ้ยแต่แก๊กกูก็อึดจัดว่ะ แก๊กดึงมาสวยๆสักตัวเฮ้ยสวย เฮียอย่างนี้ได้ดิ อย่างเงี้ยได้เล่นอ้าวเอลสูแล้วกันโอ้โหเฮียหนี เวเลสได้ปะวะโอ้โหไม่ถึงนะถอยเลยเนี่ยครับเห็นปะ เราต้องพยายามเข้าประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะแนะนำว่าเฮ้ยผมเล่นเก่งนะ แต่แบบผมอยากให้ดูเวลาผมแบบ เข้าหรือไม่เข้านะครับเพราะบางทีผมเล่นป่าผมจะมองเห็นพวก carry บ่อยนะครับผมจะล้วง carry บ่อยนะ พวก carry ส่วนใหญ่ชอบแบบเล่นแหลมนะครับ มันก็จะทำให้คุณตายง่ายแต่ถ้าตาไหนอะ carry ตัวไหนแม่งแบบ อยู่หลังๆเลยอะผมเล่นป่าผมก็ล้วงไม่ได้นะครับต่อให้คุณจะเป็น main ป่าโคตรเก่งเลยแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นตัว carry อะแล้วแบบ carry มันได้ยิงฟรีอะคุณล้วงยากมากนะ บอกเลยถ้า carry ยืนท้ายสุดยืนกับ mage เลยท้ายสุดอะยังไงก็ล้วงยากนะครับแนะนำเลยนะ จัดไปก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่น carry ยืนเลนแบบตึงๆแอกๆนะ ไม่มีอะไรมากครับผม จะโดนล้านไหมโอเคครับได้ก๊อตมาเป็นที่เรียบร้อย ไล่ดิ ผมจะพยายามไม่ห้าวนะอันนี้แต่นี้น่าจะไหวนะครับสวยแตกหนึ่งนะเวเลตาย โอเคโอ้โหเฮียทีมเราเลือดโลจัดว่ะ มาดิ เฮียโกยีน่าว่ะ เฮ้ย มาดิ โอ้โหเฮียกูยิงไม่รอด คู่เฮียไม่ได้ดูแมปด้วยนึกว่าทีมจะมาเติมโอ้โหเฮียไม่โทษเพื่อนแล้วกันตอนนี้ <laughs> กูตายโง่เอง คิดอยู่นะว่าผมจะขายโบเคนดีไหมนะ ก็ไม่อยากขายคลิปซิงโบอ่ะว่าจะขายโบเคนซื้อทารอนนะเพราะรู้สึกตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับตอนนี้ แต่ถ้าเราออกแบบ ขาย damage ทิ้งไปแล้วเราเอาเป็นพวกแบบตีเปอร์เซ็นต์เลือดมามันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะขายของ damage ทิ้งดีหรือเปล่านะ จัดไปครับก็ขึ้นไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกูจะขายเลยดี โอ้โหโอเคน่าสมควรในการขายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเวเลสมัน full tank จัดนะครับโอเคครับ ซื้อ Eclipsing Bow มาแล้วนะ เวเลสเขา full tank เลยอ่ะยีน่าไอตัวนะแม่งตีไม่เข้าเลยนะครับ ตีตอนมันล้ำด้วยแหละ เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน โอ้โหเฮียแก๊กแม่งก็ห้าวเกินมึงไม่ห่วงตัวหลังเลยเฮีย อย่างนี้ดิ ตายหมดเฮียนี่ครับกดเลยครับ Eclipsing Bow นะจังหวะนี้แตกหนึ่ง ฟิกตามตาย แตกสองโอเคสวย มาดิ มาดิมึงโดดอะไรหรือเปล่าโอ้โหห้าวเกินหยาน หยานห้าวเหนินเฮ้ยเหยินห้าวหนานไอ้เหี้ยเอาเรื่องโอ้โหสวยนะครับได้สู่มาตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูแทงให้เพื่อนดีกว่าเอาเหี้ยแม่งวิ่งเลย <laughs> ไม่รอกูเลยนะเพื่อนโอเคครับ ดึงมาดิเอาหูโดนด้วยอย่างแม่นไอ้สัตว์ เอาดิ ก็มาเลยนี่ไงโอเคเก็บไปหนึ่งตัวนะครับเยน่า shutdown ไปดิ end game ครับผมบอกเลยครับหวานเจี๊ยบเอ้าแก๊กตายเหรอ ทีเราก็จะไหวไหมเนี่ยแพนด้าย่ำมาหยานตายไหมต้องอย่าโดนย่ำนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรก็มาเด ก็มาเดครับโอเคเก็บหมดตี้นะครับผม จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเล่นแวนนะใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผมก็สำหรับสาย Eclipsing Bow นะครับสายธนูทองตีไกลนะครับผมเล่นได้ไหมตอบเลยว่าเล่นได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะจัดแจงไอเทมกันยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมอะเล่นออกประมาณนี้นะครับมันก็เล่นได้นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า damage ไม่ค่อยแรงเพราะว่าเราเน้นแบบ ตีไวตีแบบไม่ค่อยมี damage เน้นอัตราคีอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับจริงๆผมก็ควรมีแบบ ขาย Eclipsing Bow ทิ้งแล้วขึ้น Talon นะแล้วก็เก็บ Broken ไว้อะไรอย่างงี้นะครับแต่ตอนนี้เราจะมาทำแบบ ออกไอเทม Eclipsing Bow ให้ดูไงธนูยิงไกลนะครับเราก็เลยไม่ขายทิ้งนะมันก็เลยอาจจะตีเบานิดนึงนะครับ แต่ถ้าจริงๆตามหลักแล้วนะครับส่วนไอเทมเนี่ยผมมองว่าที่ผมควรขายทิ้งก็จะเป็น Broken Spear กับ Eclipsing Bow นะ แล้วเราก็ขึ้นเป็นFeruthus มาแล้วก็ออกเป็น Talon มาแทนนะครับผมในช่วงท้ายเกมนะมันจะได้มี damage นะครับมันจะได้เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมนะ ก็สำหรับการเล่น carry ของผมก็ประมาณนี้เลยนะผมไม่มีอะไรมากนะหลักๆของการเล่น carry ก็เหมือนเล่นป่านะครับป่าจ้อง carry carry ก็จ้องป่านะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น carry ตัวไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับน้องๆ